ไปเปิดคลิปนี้ในออฟฟิศปะ
วนไปเรื่อย
เปิดมา ไอ้แก่ไอ้เฒ่าหัวโง่มึงคิดว่ามึงเป็นเจ้าของบริษัทแล้วมึงจะทำอะไรก็ได้เหรอพนักงานเข้ามาทำงานกินเงินเดือนให้มึงไม่ได้เป็นเมียน้อย
เปิดดังๆนะ
จุดจุดจุดมากมึงก็ไปไปเที่ยวไปนวดโดยพริตตี้อ่ะยอมเสียเงินหน่อยอย่ามางกหรือมึงก็ให้เมียมึงแต่งชุดพริตตี้แล้วก็มึงก็กำเงินไว้แล้วก็ให้เมียมึงทำ
พุทธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ
ๆคุณหนูขา
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะคุณหนูขาลองออกเสียงนะคะช่วงนี้หนูยังไม่เชื่อว่า
ช่วงนี้หนูยังไม่เชื่อว่าจะสั่งข้าวกินตอนห้าทุ่มดีไหมนะ
ค่ะว่า
หิวเหรอ
โอ้ย
ปรึกษาพี่หอมสิ
หิวค่ะ
หิวหิวหิว
ไม่เว้ยวันนี้กินข้าวไปสามจานแล้ว
หิวหิว
เพราะว่าสั่งปลาแดดเดียวไฮอาภพรอร่อยชิบ
<laughs>
<laughs> หรอ
เป่ง หนูอายุเท่าไหร่จ๊ะ
ยี่สิบปลายๆแล้วกันค่ะ
ยี่สิบปลาย
เออ
โอเคจ้า
หนูวันนี้มีอะไรจ๊ะ
เป็นเรื่องที่ทำงานค่ะ เออเป็นผู้บริหารในบริษัทเออแต่อ่างพนักงานผู้หญิงในที่ทำงานค่ะ
อืม
ซึ่งไม่ใช่หนูใช่ไหมเป็นเพื่อน
อืม
อ่าไม่ใช่ค่ะเป็นเป็นคนเป็นคนอื่นค่ะเราเป็นผู้เห็นเหตุการณ์แล้วก็เป็นคนรับรู้ค่ะที่แบบมีเพื่อนมาเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยค่ะ
โอ
อื้ม
โดนอะไรบ้าง
ที่โดนค่ะก็จะมีแบบว่าจับเนื้อต้องตัวเขาอาจจะมีเข้ามาจับเอวอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบอ้วนขึ้นหรือเปล่าเนี่ยค่ะพยายามจับเนื้อต้องตัวแบบ
อืม
เดินผ่านบ้างหรือบางทีถ้านั่งทำงานอยู่ก็โดนจับเอวอย่างเงี้ยค่ะมีล้วงมือเข้ามาในแมสอะค่ะมาบีบแก้มอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ที่เห็นก็จะมีแบบเหมือนมีโอบไหล่ด้วยค่ะแล้วก็บางทีก็แบบบางทีเดินผ่านเขาก็จะพยายามแตะคอแตะไหล่แต่อะไรเงี้ยค่ะมันมีอยู่สถานการณ์หนึ่งอะค่ะที่เห็นก็คือว่าเขาเหมือนนั่งคุยเล่นกันอยู่อะไรเงี้ยค่ะคนนั้นนะคะคนที่เขาโดนนะคะเขานั่งอยู่แล้วแล้วคนที่ทำอะค่ะเขายืนอะไรเงี้ยแล้วเหมือนแบบเขาหมุนจับเก้าอี้แล้วก็หมุนแล้วหน้ามันก็อยู่ในระหน้าแบบตรงท้องพอดีเขาก็เหมือนจะดึงหัวเข้ามาซุกตรงหน้าท้องนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีตอนที่ไปแบบไปงานกินเลี้ยงอะไรเงี้ยค่ะเขาก็แบบลูบขาพนักงานผู้หญิง
อ่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ
รูป
แล้วมันไม่เคยมีใครแบบเอาเรื่องเอาราวเขาเหรอฮะในเมื่อโหทำถี่ขนาดนี้
ก็เป็นผู้
นางเป็นผู้
คือ
บริหารไง
บริหารใช่ไหม
แล้วแล้วเขา
คือ
หมายถึงว่าพอเขารูปแล้วเขาเขาลงจากสถานการณ์นั้นยังไงหมายถึงก็เดินไปเลยอย่าง
เป็นผู้บริหาร
ก็ทำเป็น
เงี้ยเหรอ
ก็ประมาณนั้นค่ะคือเหมือนเขานั่งกันอยู่ในวงอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เหมือนแบบลูบอย่างเงี้ยแล้วสักพักหนึ่งคนนั้นนะคะเขาก็ลุกออกจากวงสนทนาไปอะไรเงี้ยค่ะ
เจ้าของเป็นบริษัทเอกชนใช่ไหมคะ
อ่าเป็นเอกชนค่ะ
เขา
ทำอะไร
แล้วก็
เป็นเจ้าของบริษัทอ่ะ
ทำอะไรไม่ได้อะ
อืมทำอะไรไม่ได้
แล้วเขาก็ไม่ได้แบบว่าพยายามทำให้มันแนบเนียนหรืออะไรก็คือฮาเร็มของฉัน
แบบมัน คือ คือจริงๆก็คิดคุยกันกับคนที่ทำงานอะไรเงี้ยค่ะว่าทั้งคนที่โดนด้วยอะไรเงี้ยก็เขาก็มองว่าถ้าสมมติว่าแบบชี้ไปตรงๆอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะมีข้ออ้างว่าแบบเฮ้ยมันเป็นการเอ็นดูหรือเปล่าเพราะว่าอายุเออระหว่างคนที่โดนทำกับคนที่ทำมันค่อนข้างต่างกันค่อน
ครับ
ก็
ข้างเยอะอย่างเงี้ยค่ะ
อีแก่นั่นแหละอีแก่แบบอีแก่ตันหากลับ
อืมอีแก่
ตัณหากราบเหรอ
นั่นแหละ แต่มันจะมีอย่างเงี้ยมันจะชอบมีอ้างว่าคลิปที่ผ่านมามันก็มีแบบราชการเลยก็ว่าอ้าวก็ผมเล่นกับเขาแต่คลิปที่เขา
ใช่มี
ถ่ายมามึงไม่เล่นเลย <laughs> มึงเอาจริงมาก
ก็ใช่มันไม่มันอ้างไม่ได้หรอกยุคนี้ถ้ามันมีคลิปมีอะไร
อืม
อืม
พวกเนี้ย
ใช่ค่ะ
เพื่อนมีทางเลือกไหมคะน้องคนนั้นมีทางเลือกไปทำงานที่เขาทำกับแค่คนนี้ปะคะหรือเขาทำหลายคน
คือ มัน คือมีหลายคนค่ะที่ที่คือที่พูดอยู่ไม่ได้โดนคนเดียวค่ะโดนกันหลายคนค่ะมีแบบผู้หญิงหลายคนที่โดนค่ะ
อือฮึ
ทำอะไรไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันเจ้าของบริษัททำปุ๊บก็ถ้าไปวีนเขาก็คือเราก็โดนไล่ออกอ่ะ
พร้อมหางานใหม่ไหมล่ะเออหมายถึงว่าพร้อมหางานใหม่ไหม
เออมัน ต้องหางานใหม่อย่างเดียวอ่ะ
คือเราคุยคุยกันอะไรเงี้ยค่ะก็เพราะว่าแบบเพื่อนที่โดนอะไรเงี้ยบางทีเขาก็ยังไม่ได้อยากที่จะหางานใหม่เพราะว่าแบบนอกค่าตัดตอนนี้ออกแบบในสังคมในออฟฟิศมันค่อนข้างโอเคอะไรเงี้ยค่ะ
อดทน
โอ้โหแต่
ต้องใช้วิธีหลบเลี่ยงเอาเองอ่ะ
แต่เธอมันโดนตลอดนะพี่หนอมมันจะ
เออ
อืมแล้วอย่างนี้มันย้ายก็ไม่ย้ายไงใช่ไหมดูเหมือนว่าเพื่อนก็ก็พร้อมที่จะทนอยู่ต่อเหรอ
เหมือนต้องทนนะถ้าถ้าถ้าคิดว่าไม่ย้ายอ่ะหมายถึงว่าถ้าไม่อยากเปลี่ยนที่ก็ต้องทน
ทนอ่ะ เออ
มีคำแนะนำอื่นไหมคะ
อะไรนะ
คำแนะนำอื่น
มีคำแนะนำอื่นไหมคะ
คือ
ถ้าอ่ะไม่ย้ายไม่ทนใช่ไหม
เราจะทำเราจะทำยังไงเหมือนให้เขาให้เขาหยุดได้ไหมคะแบบมันอาจจะมีวิธี
เขาไม่หยุด
เขาเป็นเจ้าของอ่ะคุณหนูพี่ไม่รู้
ทางอ้อมอะไรเงี้ย
เขาไม่ใช่คนระดับเดียวกับเราไง
หมายถึงว่าถ้าพี่ว่าพูดเขาก็ต้องไม่ยอมรับอยู่แล้วแน่
ใช่
อืม
แล้วคือเราเป็นไม้ซีกงัดไม้สูงไม่ได้
ๆคือหมายถึงว่าจะส่งคลิปนี้ให้ครอบครัวเขาดูเหรอก็ต้องโดนไล่ออกอยู่ดี
ใช่
เพราะเขาเป็นเจ้าของบริษัท
จะลาออกหรือจะโดนไล่ออกถ้าพูด
คือถ้าอย่างแบบสมมติแก้เพจเป็นมีศักดิ์ศรีก็คือก็ออกไม่ทั้งทีมแต่ว่าคลิปเนี้ยปล่อยกระจายล่อนโซเชียลนะ
ใช่
ซึ่งเอาเข้าจริงออกไม่ครบทีมหรอก
อ่ะก็เข้าใจ
อ่ะ คนที่พร้อมจะใจถึงพร้อมที่จะต่อสู้
เออ
คือถ้าเห็นมาอ้าวก็ทำบุญให้มันตับไปถ้าไม่ได้ว่าแต่จริงมันก็ไม่ใช่ไง
อืม
คนมันจะมาแตะเนื้อต้องตัวมันก็ไม่ได้อยู่แล้วไง
พวกนี้มันจะเนียนอีพวกตาแก่พวกเนี้ยมันไม่ได้ทำกระโตกกระตากเข้าใจป่ะถ้ากระโตกกระตากอ่ะโอเคเรายังเรายังจับได้แต่มันจะทำอย่างนี้เนี่ยแหละละเมียดละเมียดอย่างเงี้ยแหละละเลียดไปอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยทีละนิดทีละนิดคนที่อึดอัดคือเรา
อ่าใช่ค่ะ ใช่
คือตอนนี้เงื่อนไขที่คุณนิกตั้งมาว่าหนึ่งอ่ะเพื่อนอาจจะไม่ออกนะคือตอนเนี้ยนะเงื่อนไขที่คุณนิกตั้งคือหนึ่งไม่ทน
เออไม่ออก
สองไม่ออกทีเนี้ย
แล้วจะทำยังไงได้
แล้วจะทำยังไง
สู้อ่ะสู้ไหมถ้าสู้อาจจะต้องวนมาที่ออกซึ่งก็จะทำให้ไม่สู้ถูกไหม
ก็ถูกไล่ออก
อืม
กายภาพก็คือล็อกประตูห้องไม่ให้คนนั้นเข้ามาอย่างเงี้ยมัน
ค่ะ
ถูก
ก็จะเข้าใกล้เราไม่ได้
หรือจับปุ๊บแกล้งทำตกใจแล้วก็แต่มันก็โดนอยู่ดี
หรือเออหรือทุกครั้งที่เขาเข้ามาทุกคนจะถอยไปรัศมีแบบสิบเมตรอย่างเงี้ยไม่ให้เขาเข้าอย่างเงี้ยมันก็คือวิธีป้องกัน
ทีนี้บรรยากาศการทำงานมึงชิบหายแล้วนะ
มัน มัน
อยู่ๆมึงพร้อมใจกันไปอยู่หลังห้องแล้วก็มองหน้าเขาอย่างเงี้ยคือจุดที่เขาอยู่อ่ะดันเป็นเจ้าของบริษัทไง
ใช่ค่ะ
มันเป็นบริษัทเขานี่มีคนบอกว่าให้จับมันคืนมันชอบนะอีแก่อะอีพวกตาแก่ตัณหากลับอ่ะ
มัน มันไม่ใช่ประเด็นด้วยไงเหมือนว่าเราเขามาจับเราเราไปจับเขาคืนมันไม่ใช่ไงประเด็น่คือเราต้องไม่ให้เขามาจับตัวไงแต่ทีเนี้ยเราจะพูดยังไงล่ะเพราะว่าพอเขาอยู่ในตำแหน่งที่มันมีความสุ่มเสี่ยงจะเกิดขึ้นถ้าเราพูดอะไรแบบนี้
ใช
เคยเคยมีใครสักคนที่แสดงออกว่าไม่ชอบไหมฮะ
แบบมากสุดก็คือพยายามแบบเลี่ยงตัวหนีแบบแบบไม่ให้เสีย
เลี่ยงเห็นไหม
ใช่มันก็คือ
บรรยากาศอย่างเงี้ยค่ะเพราะ
แม้กระทั่ง
เลี่ยง
ว่าเขาก็คนที่ทำก็เหมือนแบบคนที่เขาโดนก็ไม่ได้แบบเป็นคนที่จะ มีปากมีเสียงกับเขาอย่างเงี้ยค่ะ
แม้กระทั่ง react ว่าไม่ชอบก็ไม่มีใครกล้าทำดีเจก็ พยายามไม่รู้จะพยายามหาทางอะไรเนาะก็ไม่เหลือแล้วล่ะ
เพราะสมมติต่อให้เป็นผู้หญิงแรงๆอย่างหอมแล้วโดนอย่างนั้นอ่ะ
เออ
หอมก็ไม่วีนนะกูมีทางเลือกคือกูวีนแล้วกูออก
อ่ะวีแล้วออก
ใช่ใช่
ใช่
ถูกไหม
คือ
เพราะว่าเพราะว่าสุดท้าย
สุดท้ายวีแล้วออก
finally แล้วอะมึงโดนแน่เข้าใจปะแต่ถ้ามีเงื่อนไขตั้งกฎไว้แล้วว่าไม่ออกด้วยไม่ออกฉะนั้นมันทำอะไรไม่ได้นอกจากการเลี่ยงอย่างเดียวเลยอะ
อืม เข้าใจ
สมมุติเป็นดีเจโดจะทำยังไง
สมมุติเป็นเออ กูออก
กูออก
ใช่พี่ก็ไม่ทำคือพี่มี ก็ต้องหาทางเลือกให้กับชีวิตที่ดีกว่านี้
ใช่ ใช่
อาจจะไปทำงานที่อื่นที่ไม่เจอแบบเนี้ย
แล้วกูออกกูวางยาด้วย
อืม
ก็เออพี่ก็มั่นใจว่าพี่ตอบก็ปล่อยคลิป
ปล่อยคลิปสักที
กู
แน่นอน
หนึ่ง
ปล่อยคลิปเลยแล้วกูออก
เออปล่อยคลิป
อีออฟฟิศ
อะไร
สักที
นี้จะไม่
อย่างเงี้ย
หนึ่ง
ได้ผุดไม่ได้เกิดถ้ามีเจ้าของแบบเนี้ย
อืม
อืมแล้วมัน
เพราะว่าใครจะไปทำงานบริษัทมันล่ะถ้ารู้ว่าเจ้าของมันเป็นแบบเนี้ย
อืม
ถูกไหมล่ะแต่ว่าตอนเนี้ย
อืม
condition คือเขาไม่ออก
อ่ะมีข้อความเสนอมาจากอิสเบลล่าปลอมอีกทีหนึ่ง
โอเค
ไม่สระผมได้ไหมคะหรือว่าให้ผมเหนียวอะไรอย่างเงี้ยยิ้มโชว์ฟันพลิกติดฟันทำตัวเหม็นๆ
อันนี้มันก็มันก็เป็นเชิงแบบ comedy ไง
สุดท้ายเป็นเรา
แล้วถ้าวันไหนมึงสะอาดขึ้นมามึงก็โดน
เป็นเราที่แย่นะถ้าตัวเราเริ่มเหม็น <laughs> เริ่ม
บอกเมียเขาแล้วถ้าเกิดเมียเขาไม่เชื่อล่ะ
อืม
คือทุกอย่างมันจะกลับไปที่ว่าพอบอกเมียเขาเขาก็เอาอีตัวไหนฟ้อง
เอ้า อ่าถูกไหม
ออก
อืม
มันก็ออกอยู่ดีมันก็ไปเข้าเงื่อนไขที่แบบ
ลองเปิด option ออกซะหน่อยไหมนิกให้เพื่อนเปิด
ไม่ออก
option นี้นะไหมว่าอืมหรือออกได้วะ
อ๋อหรืออย่างนี้ได้ไหมฟ้องมีหลักฐานแจ้งให้ตำรวจจับแต่นั้นก็จะ
กรมแรงงานเหรอ
แต่ไม่แต่เธอต้องชัดเจนนะคลิปอ่ะเพราะมันแค่แตะขาจับพุงและเออ
ไม่มีงานทำอีก เข้าใจนางก็จะไปอ้างได้อีกว่าว่า
มันไม่ชัดเจนนะ อืม
ก็ผมไม่ได้ทำอะไรที่มันอนาจาร
เออสุดท้ายมันจบไหมล่ะใช่ไหม
ทีนี้ ถ้าคลิปชัดเจนต่อให้คลิปชัดเจนแจ้งความหรือแม้แต่ส่งกรมแรงงานสุดท้ายมันก็ออกอยู่ดี
ใช่ใช่สุดท้ายก็คือไม่ได้เพราะคนเนี้ยเป็นคนเจ้าของ
ใช่แล้วจะปลดมันยังไงก็มันเป็นเจ้าของอย่างเงี้ย
ใช่ไงเออคือบริษัทต้องปิดตัวทุกคนก็จะไม่มีงานทำอยู่อยู่ดี
ใช่หอมคิดว่าถ้าไม่อยากออกมีเงื่อนไขที่แคบขนาดเนี้ยทำอะไรไม่ได้นอกจากเลี่ยง
อืมค่ะ
ต้องหาวิธีเลี่ยง
ต้องเลี่ยง
ทนและเลี่ยง
หรือทางเดียว
เห็นมาเดินไกลๆปุ๊บเนี่ยพักปวดขี้ปวดเยี่ยวออกไปเลย
ไปหมดทั้งออฟฟิศเลย
เข้าห้องน้ำค่ะเข้าห้องเดียวกันหมดเลย
อืม
หรือลองรวมใจเล่นก็คือเล่นใหญ่ให้รู้เลยว่า
อืม
no
นั่นๆจะมาจับอะไรอีกอะทำตลกเงี้ยเหรอ
ใช่สมมุติจะมาจับ
โอ้แค่ react ว่าไม่ชอบยังไม่เคยมี
อืม
เออมัน
เลยใช่ไหมล่ะ
ได้ไหมล่ะไม่ได้นะคะห้ามจับตัวห้ามจับตัวอย่างเงี้ย
เราไอ้ วิธี วิธี
อืม
พร้อมกันทั้งบริษัทอ่ะสี่ห้าคนที่อยู่ในนั้นอ่ะ
เออถ้า อ๋อถ้าเออก็เป็นไอเดียที่น่าสนใจนะคะถ้าแบบรวมตัวกัน react อย่างเงี้ย
อืม
เออ
สมมุติว่าอ่ะ outing office แล้วแต่งแฟนซีธีมไม่ sexual harassment อย่างเงี้ย ทำเป็นเหมือนแบบธีม
จริง
of the
เออ
จริงจริงจริงๆคิดว่าแบบอยากลองสกรีนเสื้อเดินในออฟฟิศเหมือนกันค่ะว่าแบบไม่
week อะไรอย่างเงี้ย
sexual harassment อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มึงโดนแน
เขาจะรู้หรือเปล่าเหอะว่าคำนี้แปลว่าเขาอ่ะ
่เออ อืม
หรือเราต้องเขียนเป็นภาษาไทยคะ
ไม่คุกคามทางเพศอย่างเงี้ยเหรอแล้วเขาก็จะถามว่าอยู่ๆคือ
เออ
ทำไมมันคิดอ้าวทำไมของมันแบบเนี้ยใครทำเนี่ย
ใช่ไหม เออมันพูดยาก
คือเหมือนว่าเรา action ได้แต่นั้นเราต้องพร้อมรับความเสี่ยงจริงๆว่าถ้าเขางี่เง่าขึ้นมาเราทำอะไรไม่ได้เพราะเขาเป็นเจ้าของบริษัท
ค่ะ
แล้วถ้าเราอ่ะ
เข้าใจไหม
เป็นผู้หญิงที่ตลกอ่ะเขาจะไม่เกรงใจด้วยนะเงยยิ่งแบบเอ๊ะอะไรเนี่ยทีนี้เขากล้าเล่นเลยเหมือนกับเขาจะกล้าเล่นมากขึ้นอ่ะคือคนมันคนมันชั่วเออ
ค่ะ
อืม
ไปเปิดคลิปนี้ในออฟฟิศปะ
วนไปเรื่อย
เปิดมาไอ้แก่ไอ้เฒ่าหัวโง่มึงคิดว่ามึงเป็นเจ้าของบริษัทแล้วมึงจะทำอะไรก็ได้เหรอ พนักงานเข้ามาทำงานกินเงินเดือนให้มึงไม่ได้เป็นเมียน้อย
เปิดดังๆเลย
จุดจุดจุดมากมึงก็ไปไปเที่ยวไปนวดโดยพริตตี้อ่ะยอมเสียเงินหน่อยอย่ามางก
เออเนี่ย
สันดานเสียถ้าเรื่องนี้เกิดกับลูกกับหลานจะรู้สึกยังไง
ใช่
อย่างเงี้ย
ยุคนี้แล้วเนาะ
หรือมึงก็ให้เมียมึงแต่งชุดพริตตี้แล้วก็มึงก็กำเงินไว้แล้วก็ให้เมียมึงทำ
เราเปิดดังๆอะเปิดดูถ้าดูอะไรดูพุทธทอล์ก
เออค่ะเดี๋ยวเป็น
อ่ะ ช่วยละ
ขอขอบคุณมากค่ะคือเออเพื่อนคนหนึ่งที่โดนใครบอกว่าอยากฟังพี่ต้นหอมด่าค่ะ
เนี่ยมึงรวม
อ๋อ
ใช่
กูให้ได้อีกแล้วเออได้แล้ว
ได้ละเดี๋ยวได้ละ สรุปอีหอมออกเองออกจากพุทธทอล์กค่ะ
แล้วคืออันเนี้ย
เพราะเขาอ่ะ
เป็นผู้หลักผู้ใหญ่
ใหญ่แบบ
ที่ใหญ่มากแล้วมีอิทธิพล
สปอนเซอร์ถอนเนี่ย
ก็นิกโทรมาจากเนี่ยตึกแกรมมี่นี่แหละสักชั้นหนึ่งอะ
อีหนู บริษัทมึงทำเกี่ยวกับอะไรเนี่ยมึงพูดใหม่สิ
อ๋อไม่
บันเทิงค่ะ
ไม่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 ได้เกี่ยวกับธุรธุรกิจธุรกิจบันเทิงค่ะไม่
อ๋อ
อีแก่อีเฒ่าหัวงูหยุดเลยนะมึงจะทำอะไรมึงหยุด หยุดนะมึงจะเดินมาจับขาน้องเขาจะไหมมึงจะมาจับต้นคอจับเอวจับบ่าเขาจะไหมหยุดนะ wording เนี้ยกูให้มึงทำได้แค่เนี้ย
แต่คุณหนูเหมือนแต่แต่ฝากให้มันดูจริงจังนิดนึงว่าถ้าเราโดนเขาปฏิบัติจนเหมือนมันละเมิดสิทธิอ่ะพี่ว่าหาหางานอื่นทำดีกว่านะ
ให้มองหางานอื่นบ้าง
อย่าต้องทนกับอะไรแบบนี้เลยพี่ว่ามันศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อ่ะมันเกินไปอ่ะการที่จะต้องมาทนอะไรแบบเนี้ยมันไม่ใช่อ่ะ
มันเสียสุขภาพจิตนะเว้ย
ใช่
แล้วเงินน่ะบางทีเอาจริงๆนะมัน
มันซื้อความสบไปทำอะไรที่มันอาจจะเอาเงินน้อยกว่าแต่มันสบายใจเรากับชีวิตเรากว่าไม่ต้องมาเป็นเครื่องมือในการเนี่ยลวนลามละเมิดอ่ะพี่ว่า
เออ
ค่ะเดี๋ยว
ลองลองอย่าเพิ่งปิดโอกาสขนาดนั้นลองเปิดดูแล้วลองหางานใหม่เผื่อเอาไว้
ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วก็พอแบบว่าเออพอได้งานใหม่ปุ๊บว่าเอาจังหวะเนี่ยรายการพุทธพุทโธอ่ะเปิดเอาลำโพงแม่งเจ็ดแปดตัว
ใช่
จริง
เออ
เออแล้วฟังแบบให้เขางงฟังอะไรกันอ่ะอืมเอาฟังพุทธทอล์กเนี่ยมันมีออฟฟิศหนึ่งอ่ะโฉนหน้าเขา
อืม
เจ้านายหน้าหม้อชอบลวนลามพนักงาน
อืม อืมไอ้เท่าหัวง
ต้อง
ู
ต้องลองเปิดเทปนี้ในออฟฟิศแล้วค่ะ
อืม ดูสิ
นี่ถ้ามันเดี๋ยวเดี๋ยวมันน่าเกลียดไปก็เปิดเป็นเสียงโทรศัพท์โทรเข้า พอเพื่อนใครจะโดนเราโทรเข้าหาเพื่อนคนนั้น
อืม
ไอ้แก่ถ้าหัวงูมึงหยุดนะมึงหยุด
อืมค่ะเป็นไอเดียที่เป็นไอเดียที่ดีค่ะเดี๋ยวจะลองนำไปปรับใช้ค่ะ
อุบาทมากเลย อ่ะโอเค
อืม
สบายใจแล้วเนาะหนู
ค่ะดีใจที่ที่มีคนเข้าใจเหมือนกันค่ะ
อืม
อืม
เข้าใจค่ะ
เข้าใจเข้าใจ
อันนี้สิทธิมนุษย์พื้นฐานเลยค่ะ
เข้าใจเข้าใจ มันควรเคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกัน
ใช่
อืม
มาแตะเนื้อต้องตัวไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
โอเค
ค่ะ คุณหนู
โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณ
สวัสดี
จ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พรุ่งนี้เปิดกันลั่นออฟฟิศเลย
ลิงโทนมาพอเดินมาแล้ว
อีแก
ไอ้เจ้าหัวงูอีก
คุยกันได้ทุกรุ่นคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วก็อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเรา
กดตรงไหน
ฮะต้องให้บอกอีกเหรอกดตรงนี้มั้งอ่ะไม่ใช่มีอะไรให้กดก็ฝากกดหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ